ตั้งแล้วก็ทีมงานของพรรคการเมืองนะครับทุกๆท่านนะครับ
สภาผู้แทนราษฎรที่ท่านพรวงศ์ทอง สารที่สำคัญนะครับ ต้องเตรียมให้ครบ
หกนายสมบูรณ์ล่มธนาธรรม นะครับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ เจ็ด
ท่านต่อไปนะครับพลตรีสุวิทย์วังยาวครับ
นาย ธน ชัด นะครับรักเรียนนะครับประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็แปดนายสิริวัฒน์
ท่านต่อไปนะครับนายพีระเดชนายจุฬาลักษณ์ขันสุธรรมครับ
นา ในลำดับแรกนะครับตอนนี้ ลงทะเบียนก่อนเวลานะครับแล้วก็ ก็จะส่งไป
ลำดับต่อไปเดี๋ยวผอเขตนะครับจะเป็นคนจับฉลากครั้งแรก
ในเบื้องต้น แรกจะจะเป็นรายชื่อนะครับจะเป็นรายชื่อทั้งแปดท่าน รายชื่อ ทั้งแปด เลข
ลำดับต่อไปลำดับที่สี่ครับ
เลขแปดนะครับ
ครับ
ครับลำดับที่เท่าไหร่ในการเข้าไปยื่น นะครับคนที่หนึ่งที่จับได้หมายเลขหนึ่งนะครับจะเข้าไปยื่น เข้าไปจับ จับคนที่สามที่ชื่อใคร นะก็จะได้ จะไม่ตามนี้แล้วนะครับ เอาว่า ท่านสฤษดิ์ อึ้งอภินันท์ แปดท่านสุรสิทธิ์
แปดลูกนะครับ แล้วก็ผลแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนจับจับมานะครับก็จะไล่ตามลำดับหนึ่ง
ครับอยากจะถามถึงนโยบายของทางพรรคแล้วก็ทางของตัวเราด้วยฮะ
สวัสดีครับผมอุดมเดช ดวงแก้วนะครับผู้สมัครนะครับสสจากพรรคไทยสร้างไทยเขตหกจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่สายแล้วก็แม่จันทร์สี่ตำบลนะครับพูดถึงนโยบายของพรรคที่โดดเด่นในตอนนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องของบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาทนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมผู้สูงอายุทุกท่านมีโอกาสเข้าถึงนะครับและเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ทุกคนจะเข้าถึงรวมไปถึงสังคมไทยปัจจุบันก้าวสู่สังคมของผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับถ้าวันนี้ผู้สูงอายุสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ก็ลดภาระของลูกหลานนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้นะครับเพิ่มเม็ดเงินสู่ชุมชนแล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กระเพื่อมขึ้นมาอีกครับส่วนนโยบายในเชิงพื้นที่เนี่ยผมเล็งไว้แล้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและทำให้ปากท้องของประชาชนดีมากยิ่งขึ้น ในนโยบายของผมก็จะเป็นหนึ่งตำบลหนึ่ง warehouse นะครับให้ผู้ประกอบการให้วิสาหกิจชุมชน หรือแม้กระทั่งเกษตรกรหรือว่าชาวบ้านเนี่ยมีงานมีรายได้ แล้วก็พึ่งพาตนเองได้ และพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ในส่วนของประชาชนชาวเชียงรายนะครับ ผมมองว่าถึงเวลาแล้วที่สิทธิและอำนาจในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่ในมือของทุกท่าน สงครามครั้งนี้ไม่ใช่สงครามของพรรคการเมืองนะครับ แต่เป็นสงครามของประชาชนที่จะเลือกผู้นำหรือตัวแทนของประชาชน มาเพื่อเปลี่ยนแปลงและเป็นตัวแทนของประชาชน ดังนั้นฝากไว้นะครับว่าเราต้องการสิ่งใหม่ ต้องการการเปลี่ยนแปลง หากวันนี้เราไม่ถอดเสื้อตัวเก่า ก็ยากที่จะใส่เสื้อตัวใหม่นะครับ การเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้น การพัฒนาที่ดีต้องเกิดขึ้น โดยเฉพาะประชาชนเชียงรายบ้านเรา และสงครามครั้งนี้ชัยชนะไม่ใช่ของพรรคการเมือง แต่เป็นชัยชนะของประชาชนครับ